ไปกันเถอะ กลับบ้านไปกินข้าวเย็นกัน ข้าแค่อยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่เมคาโลหิตกลับต้องการทำลายราชวงศ์หยานอันยิ่งใหญ่ และบังคับให้ข้าต้องลงมือ และสุดท้ายก็โดนข้าทำลายจนหมด ข้าไม่รู้ว่ามีผู้บริสุทธิ์กี่คนที่รอดไปได้บ้าง
องค์ชาย ทำไมท่านถึงสลักชื่อของท่านทิ้งไว้ที่นั่นด้วยล่ะเจ้าคะ
มันคือชื่อรหัสจากบ้านเกิดของข้า ไม่มีอะไรหรอก
ชื่อรหัส มีความหมายพิเศษอะไร
มันทำให้ข้านึกถึงบ้านเกิดของข้า เจ้าเคยถูกใครหักหลังจนวินาทีสุดท้ายไหม
ไม่เจ้าค่ะ
ยังไงก็ตาม กลับไปแล้ว อย่าได้พูดไร้สาระออกมาล่ะ เข้าใจไหม ใช่แล้ว เด็กควรเชื่อฟังผู้ใหญ่แบบนี้สิ
ข้าไม่ได้เป็นเด็ก
จ้าจ้า ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่
ข้าลืมไปซะสนิทเลย ว่าองค์ชายสามารถได้ยินการไหลเวียนของเลือดจากคนอื่นได้
ข้าได้พบกับสิ่งนั้นแล้ว และมันคือสัญลักษณ์แห่งความรัก ถ้าข้าทำมันหาย ข้าคงจะต้องทนความโกรธของจักรพรรดินีไม่ไหวแน่เลย
ตามที่คาดไว้ องค์ชายโกหกได้อย่างหน้าด้านๆ แถมยังไม่มีใครสงสัยอีกด้วย
โอเค งั้นพวกเรากลับบ้านไปกินข้าวเย็นกันเถอะ
องค์ชายยังไร้เดียงสาเกินไป ไม่รู้ว่าจะมีนักฆ่าพวกนั้นโผล่ออกมาอีกหรือเปล่าในบริเวณใกล้เคียงนี้ ท่านนายพล อย่าหาว่าข้าพูดเกินไปเลย หากมีสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก เขาคงจะไม่วิ่งหนีหายไปเหรอ ท่านนายพล ข้าก็แค่พลทหารตัวเล็กๆที่คอยรับคำสั่งจากท่าน อย่าหาว่าข้าจู้จี้จุกจิกกับท่านเลยนะ ที่เจ้าพูดมามันก็ไม่ผิดสักหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ข้าคิดกับเธอเหมือนกับพี่สาวคนหนึ่งของฉัน ถ้าองค์ชายได้ยินเข้า ปกติเจ้าเป็นคนอารมณ์ร้อนนี่ แต่ทำไมวันนี้เจ้าถึงได้อารมณ์ดีเหมือนอยู่กับองค์ชายกันล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้สารเลวเหล่านั้น มันคงจะไม่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแน่ มันไม่สำคัญว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับองค์ชาย แต่ถ้ามีอะไรกับเจ้า ข้าคงจะไม่มีหน้าไปพบแม่ของเจ้าแน่ พี่หลิว ท่านคงจะคิดถึงเรื่องวันนั้นอยู่ตลอดเลยใช่ไหม พี่หลิว คู่หมั้นของท่านคือฮีโร่ ถ้าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในวันนั้น พวกเราก็คงจะช่วยเขาจัดการกับพวกเมคาโลหิตแล้วล่ะ ทั้งคนในเมืองก็ยังถูกสังหารไปจนหมดด้วยเช่นกัน ฉันได้ยินจากแม่ของฉันว่า ตอนที่พี่หลิวนำกองทหารไปช่วยชายคนที่รัก แต่ตอนไปถึง ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยเลือด และหมดลมหายใจแล้ว แต่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง ครั้งหนึ่งจักรพรรดินีเคยตรัสไว้ว่า เขาคือ Great Flame ฮือฮือฮือท่านนายพล จู่ๆท่านก็พูดอะไรออกมากันเจ้าคะ จะเสียใจไปเลยพี่หลิว องค์ชาย ท่านมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มี ข้าเพิ่งรู้สึกว่าข้าทำบางสิ่งที่มีความหมายมากหายไป พวกเจ้ากลับไปพักผ่อนกันได้เลย
ทำไมสิ่งที่องค์ชายพูดออกมาถึงไม่ค่อยเข้าใจเลยล่ะ
ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน Description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ